เพื่อไทยด้วยนะครับ
ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้และขยายโอกาสนะครับให้กับพี่น้องชาวดอนเมือง
สวัสดีครับ
รอบนี้ให้โอกาส
สวัสดีครับพี่
เพื่อไทยนะครับ
ฝากเพื่อไทยด้วยนะครับ
2 ปีเศษที่ผ่านมาเราอาจจะ
ใช่พี่
ไปนิดหนึ่งนะครับแต่
ขอบคุณครับลุยไปเรื่อยๆพี่ใกล้เลือกตั้งละ
โอกาสให้กับ
นะครับขอบคุณครับ
ฝากหลานด้วยนะ
ฝากหลานด้วยนะครับแทนพี่เก่งนะครับ ขโมยปลาต้องโกะตัวได้ไหม
ได้เลยรู้จักอยู่ค่ะ แวะเสร็จแล้วอย่าลืมมาแวะด้วยนะ ค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีครับ
ฝากเพื่อไทยด้วยครับ
เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนะครับและขณะนี้นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมไล่คุณพ่อเลิกนะครับ
ขอบคุณมากครับ
มา ฝากโฟล์คด้วยนะ
ฝากดอกไม้ฝากพี่ด้วย ครับสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับมากับพ่อเนาะ
เจอทั้งพ่อทั้งลูกนี่เห็นแล้วนั่งเล็กๆ
เล็กเลย
ฝากด้วยนะเล็กๆวันนั้นก็ไปทำหมาแมว
โอ้สุดยอดสุดยอดเยี่ยมมาก
จำได้เลยครับแล้วมาติดต่อเขายัง
ครับ ต้องรอ
รอหลังเลือกตั้งก่อนพี่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้เป็นช่วงเลือกตั้งต้องระวังครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
รุ่นพ่อรุ่นลูก
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ขอบคุณครับคนไหนแม่ตะกี้ยังเถียงกันอยู่เลยว่าคนไหนหล่อ โอ้
คนนี้ด้วยนะครับ
ฝากน้องโฟกด้วยนะแม่เนาะสวัสดีครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชอบคนหนุ่มนี่เอง
ขอบคุณครับ โอ้ครับเป็นครูครับ เกษียณแล้วครับครับผมครับผม
ที่ไหนครับที่ไหน
โอ้อยู่อ่างทองครับครับครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ สวัสดีครับอันนี้ลูกพ่อเก่งนะครับ
หน้าตาเหมือนกันเลยนะ
หน้าเหมือน
หล่อด้วยนะ
ขอบคุณครับฝากเพื่อไทยเบอร์9นะครับแล้วก็น้องโฟกเบอร์5นะครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ฝากน้องโฟกด้วยนะพี่
เบอร์ 5ครับ
ขอบคุณครับ ค้าขายดีๆนะครับ เก่งนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
ทำงานดีกว่าพ่อแน่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พรรคเพื่อไทยครับสวัสดีครับ
นะครับให้โอกาส
ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับขอบคุณครับ
บัตรสองใบนะบัตรเลือกสส
เป็นเจริญสองครับเป็น
บ้านเกิดสวัสดีครับ
ที่ต้อง
ขอบคุณนะครับโป๊กนะครับ
นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับกราบขอบคุณทุกท่านนะครับและพรรคที่มอบให้จะเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย
ไอ้อย่างนี้ไม่ต้องใส่น้ำ
ใช้ในการ
ไม่ตาย
นะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอโอกาสให้เบอร์ 5 ด้วยนะครับ
ยืนเลย ครับช่วยเลือกด้วยนะครับเบอร์ 9กับเบอร์ 5ครับเพื่อไทยนะครับ
5นะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ ครับ ที่ไข่เต็มเลยเนี่ย
เอาไปใส่กระเพาะปลา
โอ้ครับสวัสดีครับ
ที่บ้านขายกระเพาะปลา
โอ้ครับครับสวัสดีครับค้าขายดีๆนะครับแม่
อ๋อสวัสดีครับแม่อยู่ไหนนี่สวัสดีครับครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ฝากเพื่อไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ค้าขายร่ำรวยนะครับ
โอ้ขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สู้ไปนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากน้องโฟกช่วยด้วยนะครับพี่ ครับขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับพี่ เบอร์ 9นะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ ค้าขายดีๆนะครับ แค่ไม่เป็นกินเป็นแต่กิน นี่ครับพี่
ขอบพระคุณครับขอโอกาสด้วยนะครับ
อันไหนแบบไม่ใส่เครื่องอ่ะ อันไหนคือไม่มีเครื่องพี่
ให้พี่ติ๋มแคะได้ไหมคะพี่ติ๋มเข้าไปเลย
อ๋อมันใส่เครื่องหมดเลย
นี่พุ่งตรงมาเลยนะครับเนี่ยเห็นร้านนี้
พี่ติ๋มเข้าไป
จริงอ่ะให้ไปแคะเลยเหรอ
ให้ไปแคะไปแคะได้จ้ะแคะได้นะได้นะ
เอาไปแคะเลยพี่ ผิด
ป้างอะครับ
แคะ
โอเค
อ่า
เขาปากเลย
ร้อนร้อน
โอ้
นี่มัน double cheeseburger แล้ว
สบายแล้วสบายแล้วเราเป็นแล้วเราเป็นแล้ว เราจะทำกินเองที่บ้านแล้ว
จริงเหรอครับผมเรียนรู้จากท่านก่อนครับ แล้วก็จะปฏิบัติตาม
ขอบคุณครับพี่ ขออนุญาตชิมหน่อยพี่
ขอลองบ้างได้ไหมครับขอลองบ้างได้ร้อน
พี่เอาใส่ถุง พี่เอาของกล่อง
ได้แล้วหนึ่ง
อันไหนมันจะไม่ร้อนแล้วเนี่ย อร่อย
กับพี่น้องที่อยู่อาศัย
ไม่เกี่ยว
บริเวณริมคลองทุกครั้งนะครับฉะนั้นวันนี้อยากจะได้การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน
เพราะว่าเขาผลักดันคน
เฉลี่ยพี่เอาทั้งคนในน้ำทั้งคนบนบก
นะครับให้พี่น้องริมคลองนั้น นะครับสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับก็นะครับนำปัญหานี้เข้าสู่การแก้ไขในระดับชาตินะครับในสภาผู้แทนราษฎรโดยโฟล์คภูมิพัฒน์โหสกุล
ให้ถูกแล้วก็ ค่าบ้านเนี่ย 10 30 ปี เป็นที่ประชารัฐ 10 30 ปี ผ่อนค่าบ้านเนี่ย เดือนหนึ่ง
จะเป็นผู้ผลักดันโครงการเหล่านี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ประมาณสัก 3,000 15ปี แต่ว่ามีสิทธิ์อยู่30 ปี
สวัสดีครับเอ้าเมื่อกี้ขายอยู่ในตลาดไหม
ไวมากเลยครับ
โอ้ ยจำได้ละจำได้ละ
นี้แล้วตรงนี้แล้ว
ทำไมมาเร็วจังอะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แยกลาดได้ครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอโอกาสลูกหลานคนดอนเมืองได้เข้ามารับใช้คนดอนเมืองครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ครับขอโอกาสให้หลานด้วยนะ
ทีมงานเนี่ยเลือกตลอดแหละ
ขอบคุณครับ
เพื่อไทยเนี่ย
กำลังซื้อที่
ได้อยู่แล้วแหละ
ขออนุญาตพี่น้องชาวดอนเมืองวันนี้
ขอบคุณครับ
จะทำให้รถติดขัดสักนิด
เลนหนึ่งก็มุดออกในวิภา
ความปลอดภัยนะครับพรรคเพื่อไทยครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ตอนนี้ยืนคู่อยู่กับโฟล์คภูมิพัฒน์
พี่ปาล์ม
การผมประเทศไทย
เดือดให้ก่อนนะ แต่ว่าไหลแต่ว่ารถเยอะ
แล้วรู้ไหมครับตอนนี้ก่อนจะออกเราดีได้เนี่ยก็ออกไปก็กลับแล้วก็จะไปคอขวดตรงนั้น หนักเลย
ต้องอีก
นี่
เนี่ย
จะไปคอขวดตรงนู้นพี่
คือมันต้องไปเลี้ยวกลับ
เคยกิน
แล้วก็เลี้ยว
นิดหนึ่งครับ
ทางนี้หน่อยพก
ก็มีนะ ได้ดีครับ
จ้า
แข็งแรงแรงเนอะ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะแข็งแรงค่ะ
ดีนะเนี่ยมันหนาวใช่ไหมเนี่ยเหมือนอยู่ม้งเป็นคนม้งเลย
เดินทางเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับฝากออฟด้วยนะครับเบอร์5ขอบคุณนะครับผมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ครับ สวัสดีครับเบอร์5พี่ออฟค้าขายดีๆนะครับ สวัสดีครับพี่ ยืนกลางเลย
กลางเลยนี่มานี่
ขออนุญาตทางด้านนี้ด้วยนะครับ กล้องไหนกล้องไหน
กล้องนี้ค่ะกล้องหลัง
โอ้มาเลยครับ นิมนต์เลยฮะนิมนต์เลยครับนิมนต์ทางนี้ฮะ
ได้ยินเสียง
โอ้ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอาขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
หน่อยนะ ขอกอดหน่อยนะขอกอด นี่ต้องกอดคนใหญ่เลย
ยืนนี่เลยยืนกลางเลย
มากอดนี้ดิ
ครับ
รักอยู่แล้ว เข้ามาเข้ามาลุงเข้ามาค่ะขอให้ลุงเข้ามาด้วยเข้ามาเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่
เข้ามาเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่หล่ออย่างเดียวเก่งด้วย ยกนิ้วด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากขอบคุณ
ครับยินดีครับ
โอ้ยทำไมเขาบอกว่าติด
ได้เลยครับพี่หนิมเชิญเลยครับพี่หนิม
หน้ากล้องหน่อยมัว
ยิ้มหวานนะต้องยิ้มหวานนะ
หน้ามา
อันนี้แน่นอนครับผมแดง มันต้องโกเล็กมันต้องโกตรงเนี้ย
ได้เลยเฮ้ย เรียกไปซื้อ
ร้อนร้อนแต่ร้อน
โอ้โหนี่แน่นอนจริงเดิน
แน่นอน เดินมันในสายตาเล็งตลอดว่า ไม่ใช่เล็งเป็นต้องโกกับเล็งอันนี้
มือหยิบปากกิน
เป็นสังขยา
แล้วเดี๋ยวนี้นี่หยิบชิมทุกอันเลยนะ
ที่นี่นี่ใครมานั่งนี่ได้เป็นสสได้เป็นสกเลย หัวหน้าชนน่านก็มานั่ง
เดี๋ยวคราวหน้าพาคุณเทนมา
ครับกินเหล้า นี่เหรอ
เหมือนคล้ายมีความคล้าย
ที่พักอะเวลาไปที่พักอะ แข็งใส่น้ำชาใส่น้ำแข็ง ก็ หลังจากหนุ่มๆสาวๆก็ออกไปทำงานกันก็จะเหลือแต่ เนี่ยแหละครับเขาถึงคนก็ถึงถามว่าเอ๊ะทำไม FC สุรชาตินี่ถึงอายุเยอะเขาบอกว่า ไม่ใช่ว่าผมมาเจอทุกคนตอนอายุเยอะนะ ผมมาเจอตั้งแต่ผมเป็นเด็ก อาป้าป้า นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับสสเชียงใหม่5สมัยนะครับผู้แทนเชียงใหม่คนแท้ๆของเชียงใหม่ ที่ผมเชิญพี่หนิมเชิญหัวหน้าจุลพันธ์มาเนี่ย จริงๆแล้ว เป็นถือว่าผมต้องการให้เกียรติ พี่ป้านาพี่น้องชาวหลักสี่ด้วยแล้วก็ชาวท่าทรายด้วย เพราะอะไรครับเพราะว่า มันเป็นพื้นที่ที่ พวกเราให้ความสำคัญแล้วเราให้ความรักความเคารพโดยเฉพาะที่เป็นจุดรวมที่พยายามที่จะรับใช้ทุกคนมาโดยตลอดนะครับ จน ตั้งแต่ผมยังไม่รู้จักใครสักคนจนเดี๋ยวนี้ผมมั่นใจนะถ้าผมเดินตรงนี้นะผมไม่ต้องพกเงินสักบาทเนี่ย ครับก็มาก็ถือว่ามาให้เกียรติกันผู้ใหญ่ของพรรคทุกคนมาที่นี่หมดนายกยิ่งลักษณ์ก็เคยมาที่นี่ นะครับก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมเนี่ย ก็ในช่วงที่ผมตกงานเนาะ <laughs> ตอนที่สมัยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเป็นเลขารัฐมนตรีนะครับแล้วเลขารัฐมนตรีที่ผมได้รับการชวนน่ะ ก็มีพี่ผมที่ผมรักเคารพก็มี2คนเนี่ยก็มีหัวหน้าชนน่านเนี่ยได้เชิญได้ชวนผมไปเป็นเลขารัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็ท่านหัวหน้าจุลพันธ์ก็ได้ชวนผมไปอยู่ที่กระทรวงการคลังด้วยนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า เป็นทั้งพี่ เป็นทั้งหัวหน้าด้วยเป็นทั้งเจ้านายด้วย นะครับก็เลยต้องเชิญมาพบปะกับพี่ป้าน้าอาของเรานะครับก็สั้นๆตรงนี้ครับแล้วก็ขอให้พี่หนิมนะครับท่านหัวหน้าจุลพันธ์ได้พบปะกับพี่ป้าน้าอาเราครับสวัสดีครับ
ครับพี่ป้าน้าอานะครับผมนี่ไปไหนเวลาผมไปหาเสียงเนี่ยนะสสทั่วไปเขาจะบอกว่าพ่อแม่พี่น้องนะเวลาปราศัย ผมเนี่ยไปฟังมาเจอที่เดียวก็คือที่เขตหลักสี่เนี่ยเวลาออฟขึ้นเวทีก็จะบอกว่าพี่ป้าน้าอาบอกเอ๊ะไปเอาคำนี้มาจากไหนมาวันนี้ถึงเข้าใจ เพราะหาน้องไม่ได้เลย ต้องใช้คำว่าพี่ป้าน้าอาจริงๆนะครับผมเรียนอย่างนี้ครับว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเรา นำเสนอนโยบายนะครับจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยนะครับยืนยันเลยนะครับเรื่องนโยบาย เรื่องแคนดิเดตนายกแล้วก็เรื่องตัวบุคลากรที่ลงเป็นผู้สมัครสส แคนดิเดตนายกวันนี้ชัดเจนนะครับคุณเชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ผมเชื่อว่าถูกใจหลายคนและวันนี้ท่านเป็นคนที่ไปเติบโตในแวดวงวิชาการนะครับในแวดวงการศึกษาเป็นถึงรองคณบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำนะครับแล้วก็ทำเรื่องการวิจัยทำเรื่องการทดลองที่เป็นประโยชน์กับ ประชาชนจำนวนมากท่านพยายามทำสิ่งที่เรียกว่า universal design ก็คือคนพิการเนี่ยสามารถไปได้ทุกที่นะครับพยายามทำให้ใช้เรื่องของคลื่นสมองเนี่ยมาทำให้คนพิการสามารถ control รถคนพิการได้รถเข็นนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็เป็นความเก่งของท่านวันนี้จะเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้ามาพัฒนาประเทศชาตินะครับเรามีตัวบุคลากรซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกซึ่งมีความเก่งแล้วก็เรื่องความเก่งนี่ผมว่าใครเถียงไม่ได้นะครับและที่สำคัญคือไม่เคยอยู่ในความขัดแย้งวันนี้หลายพรรคการเมืองเล่นสงกรานต์กันเขาสาดกันไปสาดกันมาเนี่ยตัวคุณเชนยศชนันเนี่ยไม่มีทะเลาะกับใครนะครับท่านเอาแต่เรื่องของประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักสองคือตัวผู้สมัครครับวันนี้เรามีทีมสกเรามีทีมสสหลายคนรวมถึงออฟสุรชาติของผมนะครับออฟสุรชาติเนี่ยผมยืนยันเลยนะครับ ผมกล้าท้าพนันเลยสสทั่วประเทศเนี่ยขยันกว่านี้ไม่มี นะครับเป็นคนที่ขยันขันแข็งแล้วก็ลงหาพี่น้องประชาชนอย่างสม่ำเสมอมาที่ตลาดวันนี้เห็นได้ชัดเพราะรู้จักแม่ค้ารู้จักคนที่เดินรู้จัก พี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับรู้จักถึงชื่อรู้จักถึงครอบครัวนี่คือความใกล้ชิดที่พวกเรามีนี่คือจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเสมอมาครับคือสสของพวกผมเนี่ยทำงานผมเองก็เป็นสสเขตเราทำงานใกล้ชิดประชาชนเรารับฟังประชาชนไม่มีนะครับว่าเป็นแล้วไม่เจอเป็นแล้วหาไม่ได้ต้องประกาศตามหาคนหายเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยใหญ่ของพรรคเพื่อไทยที่ลานคนเมืองเชื่อว่าคนหลายพันคนนะครับแล้วเราเนี่ยจะมีการเปิดนโยบายที่สำคัญหลายนโยบายนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วทั่วโดยเฉพาะคนที่ไม่มีรายได้หรือรายได้ไม่ถึงนะครับหากรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยนะครับจะมีกลไกในการช่วยเหลือกลับคืนคนถามว่าแล้วเบี้ยผู้สูงอายุเป็นยังไงนะครับอันนี้แหละครับจะเป็นกลไกในการช่วยเพราะผู้สูงอายุหากไม่มีรายได้นะครับจะมีกลไกในการช่วยเหลือท่านอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับโดยที่เป็นการช่วยเหลือทุกคนเพื่อให้สามารถ ดำรงชีพอยู่ได้อย่างมีคุณภาพนะครับในขณะเดียวกันอันนี้ก็คุยตรงๆถ้าเป็นผู้สูงอายุหากท่านมีเงินเยอะนะหากท่านเป็นคนที่มีรายได้สูง รัฐไม่ช่วยนะครับเพราะว่าเราถือว่าท่านมีกำลังเพียงพอนะครับอันนี้เราก็ต้องดูเพราะว่ารัฐเนี่ยมีกำลังจำกัดเรามีความจำเป็นจะต้องเลือกเป้าคือช่วยคนที่มีความอ่อนแอให้เขาสามารถยืนขึ้นมาได้สามารถที่จะ อยู่พ้นน้ำหายใจได้นะครับอันนี้มันเป็นโจทย์ของพวกผมนะครับ วันนี้เนี่ยเราพร้อมที่จะเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลนะครับการตอบรับอาจารย์เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เนี่ยสูงมากนะครับการตอบรับพรรคเพื่อไทยผมไปต่างจังหวัดผมไปเดินมาหลายที่เนี่ย ผมยืนยันเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยผมว่ากระแสดีกว่าที่ผ่านๆมานะครับอยู่ในระดับที่สูงนะครับเรามีความเชื่อมั่นวันนี้เราจะเดินหน้าสู่การเป็นรัฐบาลเอานโยบายดีๆเนี่ยมาทำให้ประชาชนนะครับโจทย์พวกผมอย่างเดียวคือต้องเป็นรัฐบาลและเอานโยบายมาให้ท่านให้ได้นะครับขอให้ท่านให้โอกาสกับพรรคเพื่อไทยนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคอยู่ในพื้นที่ท่าทรายเนี่ยนะครับแน่นอนเบอร์5นะครับอยู่ในพื้นที่อื่นลูกหลานท่านอาจจะอยู่ที่อื่นเนี่ยนะครับเบอร์จะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่สำหรับสสเขตนะครับแต่พรรคเบอร์เดียวกันทั้งประเทศนะครับไม่รู้เฮงไม่เฮงไงไอ้คนจับวันนั้นเฮงมากเลย ได้เบอร์9 ได้เบอร์9ก้าวหน้าครับก้าวหน้าก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับก้าวไปสู่ความเจริญนะครับเป็นก้าวที่ดีนะครับ ได้เบอร์9มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากคนเบอร์5ส่งออฟเป็นสส ฝากพรรคเบอร์9ให้อาจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเราจะทำสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับก็ขอ ส่งมอบความระลึกถึงนะครับจากทางพรรคนะครับจากทางผู้ใหญ่ของพรรคหลายคนนะครับให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ขอฝากออฟสุรชาติเทียนทองอาจารย์เชนยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ไว้กับใจของพี่น้องทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดร.พีนี่ก็ คนบ้านเราครับบ้านอยู่ชินเขตตรงข้ามสำนักงานผม มาทักทายพี่ป้าน้าอาเลย
เดี๋ยว
ครั้งที่สองแล้วหลังจากที่รับสมัครเลือกตั้งกระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
ดีมาก ดีมากนะครับแล้วก็คนให้การต้อนรับนอกจากตัวผู้สมัครของเราซึ่ง ต้องเรียนว่าทั้งน้องโฟกนะครับทั้งคุณอ๊อฟสุรชาติเทียนทองนะครับเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ทำงานติดกับประชาชนมาโดยตลอดทั้งครอบครัวแล้วก็ตัวเองนะครับซึ่งในจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยเสมอมาโดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคอื่นโดยเฉพาะพรรคคู่แข่งเนี่ยนะครับซึ่งไม่ค่อยได้สัมผัสกับประชาชนไม่ได้กลับมาพื้นที่นะครับคนในพื้นที่ต้องถามหานะครับจุดนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของพวกเรามาเสมอนะครับคือผู้สมัครเราใกล้ชิดประชาชนนะครับสองคือตัวคุณเชนเองดร.เชนเนี่ยนะครับ มีแต่คนถามหานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงว่าความนิยมของพรรคและตัวแคนดิเดตนายกของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงครับวันนี้ได้มีโอกาสลงพื้นที่2จุดนะครับเป็นตลาดที่สงประภานะครับตลาดที่วัดดอนเมืองนะครับกับตลาด เคหะท่าทรายนะครับเรามาพบปะกับพี่น้องประชาชนเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาพร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะครับเรามาดูถึงปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ได้ พบเจอปัญหาหลายอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการค้าขายเศรษฐกิจปากท้องซึ่งพรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับว่าเรามีนโยบายในการขับเคลื่อนการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในภาคการค้าการขายในด้านเศรษฐกิจเนี่ยให้ดีนะครับเราต้องไปทำเรื่องเศรษฐกิจอันนี้เป็นโจทย์หลักของเพื่อไทยซึ่ง พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับสองก็คือในเรื่องของสวัสดิการนะครับ เย็นนี้จะมีการปราศัยใหญ่ที่ลานคนเมืองนะครับก็เชิญชวนพี่น้องในกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลที่ใกล้เคียงนะครับไปฟังปราศัยครับเพราะว่าจะมีผู้ปราศัยแคนดิเดตนายกครบ3ท่านมีคุณณัฐวุฒิสายเกลือมีผู้สมัครสสในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่อนข้างครบนะครับแล้วก็จะมีการเปิดนโยบายที่สำคัญโดยเฉพาะนโยบายสวัสดิการที่จะมอบให้กับประชาชน ผู้ยากไร้นะครับวันนี้เราต้องการช่วยเหลือทุกคนให้ สามารถยืนบนลำแข้งแล้วก็ยืนได้อยู่เรียกว่าพ้นน้ำนะครับให้หายใจได้ให้มีกำลังในการเดินชีวิตต่อแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคมนะครับ อันนี้ก็เชิญชวนนะครับการปราศัยในเย็นนี้สุดท้ายเนี่ยมาพบกับประชาชนแล้วก็ได้มีข้อเสนอซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับเช่นการพัฒนาชุมชนเช่นที่สงประภาเนี่ยนะครับตรงจุดแยกสงประภาตรงวัดดอนเมืองนะครับซึ่งเป็นข้อเสนอ ที่ทางพวกเรารับจากประชาชนมานะครับเราก็จะให้ทางน้องโฟกนะครับ ภูมิพัฒน์ โหสกุล <laughs> ขอโทษ นะครับน้องโฟกเนี่ยเป็นผู้ไปผลักดันต่อในสภาคือจะต้องใช้เวทีสภาในการไปขับเคลื่อนนะครับก็คือเรื่องของทางลอดนะครับวันนี้เนี่ยเส้นสงประภาเนี่ยมันติดมาตั้งแต่ เมืองทองอ่ะนะครับไล่มาจนถึงแยกตรงวัดดอนเมืองนะครับทุกเช้านะครับถ้าแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยไปไหนคือเขาจะไปวิภาวดีนะครับก็ต้องกลับรถสัก3ครั้งนะครับกว่าจะเข้าวิภาวดีได้ซึ่งทำให้รถติดโดย ไม่จำเป็นนะครับทางแก้เนี่ยมันไม่ยากนักนะครับเราก็ดำเนินการหากผลักดันในเรื่องของทางลอดได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์กับชุมชนนะครับประโยชน์กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาคือเขาสามารถลอดจาก เส้นสงประภาเนี่ยลงไปแล้วก็โผล่ที่วิภาวดีได้เลยเหมือนกับตรงหน้านอร์ทพาร์คเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งซึ่งเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็คงจะไปศึกษาต่อหลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งแล้วแล้วก็ให้ตัวผู้สมัครของเราเนี่ยนะครับเป็นผู้ไปผลักดันในสภาผู้แทนราษฎรต่อไป
อย่างนะครับเพราะว่าอย่างของพี่อ๊อฟเนี่ยก็อาทิตย์แล้วก็พลาดไปนิดเดียว
ครับ มันมีผมเรียนอย่างนี้นะครับมันการเลือกตั้งเนี่ยมันมีแพ้และมีชนะนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเรามีความมั่นใจนะครับกว่า 80-90% ว่า2เขตนี้เราจะทวงคืนมาได้แน่นอนนะครับเพราะเป็นพื้นที่ที่เรามีความเข้มแข็งในเรื่องของตัวบุคคลคือตัวสสนะครับแล้วก็นโยบายครั้งนี้ถูกใจประชาชนในขณะเดียวกันในครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของกระแสนะครับหลายพรรคการเมืองถ้าเราดูตามหน้าสื่อที่ออกข่าวเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า กระแสเขาเริ่มมีปัญหานะครับการเดินในพื้นที่เริ่มมีพี่น้องประชาชน คัดค้านนะครับใช้คำซอฟต์ๆหน่อยก็คัดค้านเนี่ยนะครับจุดนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ มีโอกาสในการที่จะไปทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนำนโยบายไปมอบให้กับประชาชนถ้าเราทำได้สำเร็จนะครับผมเชื่อมั่นว่าเราจะทวงคืนแชมป์ในกรุงเทพมหานครกลับมาได้ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะ2เขตนี้
มันก็มีข่าวว่ามีผู้ช่วยหาเสียงของพรรคเพื่อไทยอะค่ะไปโจมตีฝั่งตรงข้ามด้วยอะค่ะ ตรงนี้มันจะกระทบกับภาพลักษณ์ของเราหรือว่าฐานการกระแสนิยมของเรามากขึ้นนะคะสก
ใครนะ ไม่ทราบเลยครับไม่ได้ติดตามกระบวนการในการเลือกตั้งช่วงนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของ การ เถียงกันไปเถียงกันมาเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่ายืนยันนะครับสำหรับตัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเราเน้นในเรื่องของการเอานโยบายไปให้ประชาชนเราเน้นในเรื่องของการที่จะนำเสนอแนวคิดของตัวแคนดิเดตนายกนะครับในการแก้ไขปัญหาประเทศนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดยืนของเราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะจะมีการย้ำกับผู้ช่วยหาเสียงคนอื่นๆไหมคะเพื่อไม่ให้ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามหรือว่าทำการเมืองให้มัน
ก็สื่อสารไปอยู่แล้วครับสื่อสารไปอยู่แล้วครับ
ในช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงเข้มข้นแล้วในการหาเสียงเริ่มมีแต่ละพรรคการเมืองเริ่มมีการประดิษฐ์วาทกรรมหรือว่าเอาแผลบาดแผลเก่าๆในอดีตของแต่ละพรรคมาโจมตีกันเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคเรามีความกังวลหรือว่าเราสื่อสารไปยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกครับจริงๆถ้าเพื่อไทยมี ข้อบกพร่องอะไร มีบาดแผลอะไรนะใช้คำว่าบาดแผลใช่ไหมมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยนะครับบอกมาเลยครับยินดีจะได้ชี้แจงทำความเข้าใจนะครับเราเป็นพรรคการเมืองเราไม่กลัวการตรวจสอบเราไม่กลัวในเรื่องของ ข้อสงสัยและข้อ ห่วงใยของประชาชน เพราะนักการเมืองต้องเดินเข้าหาประชาชนและรับฟังนะครับหากพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยยินดีครับเราก็พร้อมที่จะชี้แจงเป็นโอกาสดีด้วยซ้ำจะได้ทำความเข้าใจกันให้ตรงกันครับ
เมื่อวานนี้เห็นไปออกดีเบตแล้วมีการแซวกับ พรรคประชาธิปัตย์ว่าชวนมาจัดตั้งรัฐบาลนี้ตอนนี้เริ่มมีในใจบ้างครับว่าอยากจะ จับขั้วกับจัดตั้งรัฐบาลอะไรกับใครบ้าง
ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรายังไม่คิดเรื่องนั้นเพราะว่าสิ่งสำคัญคือเวลานี้เป็นเวลาของประชาชนในการที่จะเป็นผู้เลือกและตัดสินใจซึ่งการตัดสินใจของประชาชนไม่ควรเริ่มด้วยความหวาดกลัวหรือความหวาดระแวงนะครับสิ่งที่ประชาชนควรจะตัดสินใจเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของนโยบายของตัวบุคคลและความมั่นใจและความเชื่อมั่นว่าประเทศจะก้าวเดินไปข้างหน้าได้นะครับเราถึงยืนยันว่าเป็นเวลาที่ประชาชนต้องตัดสินใจหลังจากนั้นมาเนี่ยค่อยมาคุยกันว่าใครที่มีนโยบายใกล้เคียงใครที่มีแนวคิดอุดมการณ์ตรงกับเราสามารถไปด้วยกันได้เราค่อยมาคุยกันนะครับเมื่อวานก็เป็นเพียงแค่อยู่ในเวทีแล้วก็มีการพูดคุยกันเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นการถึงขนาดว่าชวนหรือตัดสินใจอะไรนะครับสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสินครับ
ขอบคุณครับ
จบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ happy มากเลยเนี่ยแต่ละคนแบบ
ปิดไลฟ์
ฝากติดตามเพจพรรคเพื่อไทยนะครับ
ชวนเย็นนี้ ไม่ได้ชวนเย็นนี้